안녕하세요
เดี๋ยวอุ้ยเหมือนจะเห็นเลยอะ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะใส่มากเลย เยอะไปไหน มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ อ่ะคำสำนิดา JAEZOLL เฮ้ย 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับแจซอนอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมา unboxing อัลบั้มอีกแล้วค่ะ วันนี้มาในแบบกล่องบิ๊กบึ้มใหญ่อลังการมากซึ่งตั้งแต่เคยสั่งอัลบั้มมาก็ไม่เคยใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่เคยได้กล่องใหญ่ขนาดนี้ส่วนมากจะเป็นแบบอัลบั้มแยกมาแล้วก็จะมีโปสเตอร์เป็นแบบกระบอกแยกมาแต่อันนี้เขาน่าจะใส่มาเลยก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่บะหึ่มบลึมอุ้ยบลึมอุ้ยบลึมอุ้ย ใหญ่บลึมบึ้มเลยนะจ๊ะบึ้มเลยนี่เราสั่งมาจากร้าน Palam K-pop นะคะมีทั้งใน Twitter แล้วก็ใน Instagram แล้วก็มีใน TikTok ด้วยเพราะเราตามไปจาก TikTok ไม่รอช้ากันเลยดีกว่านะคะเราจะมาแกะอัลบั้มของน้อง เ อ็น ซี ที Dream ค่ะ
네, 칠 드림 인사드리겠습니다. 하나, 둘, 셋.
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรอบคอทรายก็อะราคาอัลบั้มก็จะถูกลงมานิดนึงทำไมเราเพิ่งมาแกะอัลบั้มน้องดรีมทั้งๆที่ออกมานานแล้วเนื่องจากว่าเราเพิ่งมาติ่งน้องจากเพลง คือกรอกหูหนักมากเราก็เลย pre อัลบั้มมาคือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากติดตาม เอ็น ซี ที เท่าไหร่เพราะระบบเขาค่อนข้างที่จะงงมากทุกคนอย่างที่รู้ๆกันว่า เอ็น ซี ที ระบบเขาแบบเยอะเหลือเกินเยอะจนไม่ไหวเยอะจนจำไม่หมดอ่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะมาสะดุดเข้ากับน้อง Dream นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นอ่ะแกะออกมาแล้วนะคะอ๋อ น่ารักจังเลยค่ะของแถม เป็นรูปแบบการ์ตูนรวมแก๊งนะจ๊ะน้อง Dream นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เป็น Thank you Palam K-pop นี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระบอกโป๊ส แล้วก็อัลบั้มคือในกล่องมีแค่เนี้ย ในกล่องโอ๊ยในกล่องมีแค่เนี้ยมาดูอัลบั้มกันก่อนนะจ๊ะอันนี้เป็นรอบ photobook นะเราไม่ได้ซื้อรอบที่เป็นเป็นตลับอัลบั้มอย่างนั้นนะเพราะว่าเราไม่อยากไปลุ้นไปเสี่ยงว่าจะได้ปกใครก็คือเพิ่งมาติ่งน้องอะเนาะตามไม่ทันจริงๆแล้วรอบล่าสุดก็คือมี repackage อีกแล้วคืออัลบั้มเดิมแต่เอาไป repackage เป็นอีกแบบหนึ่งอะ เยอะไปไหน ในส่วนของอัลบั้มเด็ก Dream นะคะ ที่เรา pre มาในรอบนี้ ก็จะมีทั้งหมด สาม สี สามเวอร์ชันสีแดงก็จะเป็นเวอร์ชันเอ่อ crazy version นะคะ ส่วนสีเขียวก็จะเป็น boring version ส่วนสีเหลืองก็จะเป็น chilling version นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ
น้องดีมมือสั่นเลยค่ะโอ๊ยแค่นี้ค่ะ ปึ๊บออกมานะคะ นี่
แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ ดีมากค่ะ ดีมากเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นจดหมายขอบคุณอะไรประมาณนี้ มีทั้งภาษา ภาษาเกาหลีล้วน อ่ะคำสำนิดา อ่านไม่ออกค่ะ แล้วก็อี เออน่ารักจังเลย นี่ค่ะ อุ้ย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  มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ เปิดยังไงอ่ะ คือมันมันหลุดได้เหรอ นี่ อันนี้เป็น Crazy World ใช่ปะก็จะแบบสีสันนิดนึง เปิดมาค่ะ My main My main ค่ะ เจโน เฮชอนน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยแจมิน อ่าเชลเลอร์ แล้วก็จีซองเนาะอ๋ออ่ะ เหลินจิ้นเนาะ กราวใจมาก ผมทรงผมนี้คือเหลินจิ้นหล่ออะหล่อเจโน่รูปนี้คือแบบ น้องคะหืมมันจะแซ่บไม่ไหวนะคะ อยากจะเป็นมะเขือเทศอยู่ในตาของเธอจังเลยค่ะ น่ารักมากเลยเป็นใส่กระโปรงน่ารักมากเลยนะคะ จีซองผมม่วงค่ะ ต่อมาเป็น โปสเตอร์นะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าเราได้ใครนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสามอ้าวเฮชอนน่ารักเฮชอน เมนเหมือนกัน เออแฮชาร์ดีใจหมดอ่ะได้ใครฉันดีใจหมด อ่ะ มาค่ะ เราก็ได้อัญเชิญยันเรียกการ์ดน้องมามาไว้นะตรงนี้นะคะ มามาแล้วลูกมานะครับนี้เราจะมา
เปิด เดี๋ยวนะทุกคน อ่ะ ฉันรู้รูแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวทำไงดีอะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น อืม
คือฉันยังไม่รู้ลายเซ็นของใครทั้งนั้นนะคะ เรามาดูตรง photobook กันก่อนนี่ คือชอบมากเลยอะอัลบั้มนี้คือแบบฉันต้องได้มาแบบดีมากเลยอะค่ะ
โอ้ยดีค่ะ ดีไปหมดเลยนะคะ ดีจนใจเจ็บเองนี่ น่ารักมากเลยอะ
โอ้ยโดนตกเต็มๆเลยยัง อันนี้มาคือ crazy world จริงๆอะสายตาพิฆาตของ แจมิน อ่ะนี่ เออน่ารักแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแผ่นซีดี นะคะ แบบนี้นะคะ มาในส่วนของการ์ดได้แล้วค่ะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยคือการ์ดใช่ไหมคะหนึ่งสองสามใครเอ่ย โอ้ยแจมิน แจมินค่ะ แจมินมาเนาะ ต่อไปจะเป็นมาร์คหรือเปล่านะ มาร์คแฮชานหรือจิน มาร์คมาแล้วน่ารักมากเลยอ่ะใส่มากเลยน่ารักน่ารักทุกคนคะมากันที่อัลบั้มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบ สีเขียวๆเนาะ อ่ะมาดูข้างในกันค่ะ จึ๊บ อ่ะนี่มาในส่วนของที่เป็นรูปแบบเต็มๆกันก่อนอู้ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะมา
ต่อมาคือเหลินจิ้นค่ะ เซโน่ นะคะ ต่อมาเป็นเฮชาน ต่อมาเป็นแจมิน ต่อมาเป็นเชลเลอร์ และจีซองนะคะ
เจโน่อันนี้คือดี เจโน่อันนี้คือดีมากเลยอะสติกเกอร์สีเขียว อันนี้เป็นจดหมายขอบคุณเนาะ โปสเตอร์อีกแล้วมาดูว่าเราจะได้ใครปึ๊บ เจมิน โอเคนะ น่ารัก มาดูรูปใน photobook กันนะจ๊ะ ก็จะแบบว่าแนวแนวแบบว่าวัยรุ่นเมกันอะไรอย่างงี้ปะวัยรุ่น Korea เมกันโอ้เจโน่ boring หรอ มาร์กน่ารักมากเลยอะ เถลเลอร์รูปนี้ดีอะหวานเนาะเป็นหวานหวานเนาะเทขนมใส่ตัวเอง แล้วก็มีแผ่นซีดีสีเขียว ซึ่งเราก็ไม่ฟังอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเก็บค่ะเดี๋ยวแผ่นเป็นรอยเนาะมากันที่การ์ดค่ะทุกคน ใครเอ่ย โอ้ยเฮชานเฮชานมาหาเรา ต่อมาเป็นอ้าว เฮชานคู่ มากันที่อัลบั้มที่สามเหลินจิ้น เหลินจิ้นจงมา Chilling Version จะเป็นสีเหลืองนะ ก็จะเป็นแบบว่าชิลๆแบบ ชิลๆหน่อย ลาตินลาตินปะเขาเรียกว่าสไตล์ลาตินลาตินปะ ก็ นี่ค่ะ โหยดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ เป็นจดหมายเหมือนเดิมเนาะสติกเกอร์สีเหลือง แล้วก็โปสเตอร์ ขอให้เป็นมาร์คเถอะ เป็นใครเอ่ยเหลินจิ้น โอ้ยเหลินจิ้น โอ้ย น่ารัก มาดูรูปกันหน่อย เนาะอามาร์คมาร์คเหลินจิ้นจ้า เจโนเฮชาน แจมิน ชิลเลอร์ จีซองรูปนี้ดีอะ อยากเป็นแสงแดดจะได้ทำให้แยงตาเธอได้ น่ารักค่ะ อ่ะ มาดู photobook กันก่อนนะจ๊ะ ทุกอัลบั้มจะมีความแบบ reflect ตรงขวดซอส hot sauce ที่เป็นจิ๊บเด จีซองค่ะ เปิดมาเจอจีซอง มากับเจโน่ เหลินจิ้นรูปนี้คือกล้าวใจค่ะ โอ้ยเหลินจิ้นผมทรงนี้คือดีมาก ฉันชอบทรงผมของน้องมากเลยอะโดนเหลินจิ้นตกค่ะ เหลินจิ้นคือดีมากดีมากเลยค่ะ นี่ อันนี้รวบรวมเนาะ แผ่นซีดีก็เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ สองคนที่เราได้ไปของอัลบั้มสุดท้ายคือเหรินจิ้นกับจีซองนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีโปสเตอร์อีก
อืมอู้กี่ใบเนี่ยสามใบใช่ปะ
Oh my god ใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่ มาก Boring World อ่ะ boring ทุกคนจะเห็นหมดไหมอะ เห็นหมดหรือเปล่า โอเค เห็นหมด Boring World นะ Chilling อ่ะ Chilling World ดีมากเลยค่ะ โอ้โห ใดๆก็คือนี่เป็นอัลบั้มบอยแบนด์อัลบั้มแรกที่เรา pre อัลบั้มมานะคะเออปกติจะเป็นแฟนเพลงอย่างเดียวจะไม่ค่อยได้แบบ pre อัลบั้มเนาะอันนี้ก็ถึงขั้นแบบว่าไม่ไหวแล้วโดนตกค่ะ รูปแบบการของอัลบั้มดีมากเลยค่ะ ดีมากๆค่ะ ฉันชอบ colorful แบบนี้ทำมาอีกค่ะ ฉันชอบค่ะ มันสีสันแบบมันทำให้เราแบบมีชีวิตชีวา ทุกคนพอถือแล้วรู้สึกว่าอ้าว fresh ค่ะ ดูสิ อ๋อ ดูสิ มันดูมีสีสันมากเลยอะ I love it อะโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จะเข้ามาเป็น NCTzen ค่ะ ส่วน เอ็น ซี ที กลุ่มอื่นๆ unit อื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆศึกษาไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มี ยี่สิบสาม คนแล้วก็คือเยอะ เราโดนตกจาก Dream ก่อน เดี๋ยวเราขอศึกษา Dream ให้ให้กระจ่างแจ้ง แล้วเราจะค่อยๆไป unit อื่นๆต่อไป ยังไงก็ฝากแนะนำกันได้นะคะ ว่าอยากจะให้โดนใครตกเป็นพิเศษได้หมดนะคะ แนะนำมาได้เลยค่ะ recommend มาได้เลยนะคะ พร้อมค่ะ พร้อมศึกษาเรียนรู้ก็ เอส เอ็ม ค่ะ อยากจะให้ทำเพลงแปลกๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าตกคนเข้าด้อมได้เยอะมากเลยค่ะ คนที่เข้าด้อมมาก็เข้ามาแบบงงๆว่าเพลงอะไรวะ แต่ก็สุดท้ายก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนะคะ เอส เอ็ม ทำเพลงแปลกมาดีค่ะ ติดหูงง คนฟังงง สุดท้ายติดเฉยเลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ